ความรู้สึกลึกๆในใจเขาที่เขาอยากบอกคุณนะคะ ห้าใบนะคะ ความรู้สึกของเขานะคะ เขาอยากบอกว่านะคะ เรื่องราวในอดีตที่เขาทำให้คุณเสียใจนะคะ ผิดหวังนะคะ ตอนนี้มีทางออกแล้วนะคะ เขาหาทางออกได้เจอแล้วนะคะ เขาจะมาส่งข่าวคราวให้กับคุณนะคะ เขาจะเผชิญหน้ากับกับความกลัวในสิ่งที่เขาคิดมากนะคะ เขาจะมาปะทะนะคะ คือเขาจะมาหาคุณนะคะ รวบรวมความกล้ามาหาคุณนะคะ เพราะว่าเขายังรักคุณอยู่นะคะ เขายังปรารถนาดีกับคุณ อยากจะพูดคุยติดต่อปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ